แม่ จับน้ำเอาไว้ลูก
เรียกบาวนี่ บาวนี่อลิสตัวนี้ ชื่อบาวนี่ค่ะ
บาวนี่
บาวนี่เนี่ยเห็นไหมเรียกมาแล้ว บาวนี่
กรีดหลัง
เยี่ยมโอ๊ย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 อลิสอย่าไปทำอย่างนั้นสิลูกเก็บมา อ่ะพี่ไว้เก็บให้ม้าก่อนลูก
ให้น้องลูกให้น้อง
อ๋อยิ้มหวานแล้วนะพี่ยิ้มหวานแล้วเนี่ยอ๋อ
กินเลยลูก
เลยหาเนาะ
โอ้นี่ยังไง แม่ไหมล่ะ
เอ้ยพี่บิ๊กไบค์
แม่ อยู่ห่างกัน
อ่ะอลิสอลิสมานี่ นี่อยู่ที่ป๊าป๊า
ไก่เฮ้ยโค้ยหน่อยเร็วๆเปิดกำเดียวนะ
ไม่ต้องกลัวพี่มาใจดีหน่อย
จะแย่อย่างเว้ย
เอาให้ลูก
ไปถ่ายรูป